พวกฝรั่งเวลาจะยึดครองประเทศไหน มักจะใช้ประวัติศาสตร์เป็นเครื่องมือ ฝรั่งสร้างประวัติศาสตร์ขึ้นโดยอาศัยหลักฐานที่พยายามชี้แจงและอธิบายว่าคือความเป็นจริงเพราะได้มาจากการเก็บและศึกษาข้อมูลทางโบราณคดีและชาติพันธุ์ซึ่งแตกต่างไปจากประวัติศาสตร์โดยทั่วไปที่สร้างจากความเชื่อหรือที่เรียกว่าตำนาน ยอสเซเดนักวิชาการชาวฝรั่งเศสที่มีชื่อเสียงในคริสตศตวรรษที่ 20 ด้านประวัติศาสตร์และโบราณคดี ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ยอสเซเดเดินทางมารับราชการในตำแหน่งบรรณารักษ์ใหญ่ประจำหอสมุดวชิรญาณซึ่งภายหลังได้เปลี่ยนเป็นหอสมุดแห่งชาติในปีพุทธศักราช 2461 ฝรั่งเศสเก็บและศึกษาข้อมูลทางโบราณคดีและชาติพันธุ์มาอธิบายให้กับคนไทยและคนเขมรรู้ว่าประเทศไทยในสมัยรัชกาลที่ 4 ที่ 5 นั้น ไม่ใช่เจ้านายที่มีอำนาจเหนือคนเขมรเพราะฝรั่งเศสอ้างว่ามีหลักฐานทางโบราณคดีและชาติพันธุ์ที่บ่งบอกว่าเขมรเคยเป็นใหญ่เหนือไทยมาก่อนดินแดนประเทศไทยเป็นดินแดนของพวกขอมเขมรมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองนครวัดนครธม คนไทยคือกลุ่มชาติพันธุ์หนึ่งที่เคลื่อนย้ายมาภายหลังคนไทยเป็นข้ารับใช้ขอมมาก่อนที่จะแข็งข้อตั้งตัวเป็นอิสระในสมัยสุโขทัยและอยุธยาการอธิบายประวัติศาสตร์แบบนี้เป็นประโยชน์แก่ฝรั่งเศสอย่างมากเพราะสามารถชักนำได้ว่าเมื่อเขมรตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสแล้วดินแดนประเทศไทยซึ่งเคยเป็นของเขมร ก็ควรตกอยู่ภายใต้อำนาจของฝรั่งเศสด้วยเช่นเดียวกัน ความโชคร้ายก็คือคนไทยพากันยอมรับคำอธิบายทางประวัติศาสตร์ในเรื่องนี้ของฝรั่งเศสว่าเป็นความจริงสาเหตุของความคิดอันเลวร้ายนี้เมื่อคนไทย ยอมให้นักวิชาการฝรั่งเศสเป็นครูสอนแนวคิดและทฤษฎีและวิธีการรวมทั้งเขียนประวัติศาสตร์ให้และโชคร้ายมากเมื่อในเวลาต่อมาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่เขียนโดยฝรั่งนั้นถือเป็นข้อยุติเป็นเรื่องที่นักเรียนต้องท่องจำกันโดยไม่อาจที่จะมีผู้ใดมาคัดค้านได้ ศาสตราจารย์ยอสเซเดสร้างประวัติศาสตร์ต้นตระกูลของคนไทยให้นักประวัติศาสตร์ของรัฐยอมรับว่าประวัติศาสตร์ชาติไทยเริ่มในสมัยราชวงศ์พระร่วงตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 19 ลงมา ก่อนหน้านั้นคนไทยเพิ่งจะเคลื่อนย้ายลงมาจากตอนใต้ของประเทศจีนมาอยู่ในเขตแคว้นสุโขทัย โดยมีขุนนางขอมชื่อโขนลำโพงเป็นผู้ควบคุม ต่อมามีเจ้าเมืองที่เป็นคนไทยสองท่านคือขุนผาเมืองเจ้าเมืองราชและขุนบางกลางหาวเจ้าเมืองบางยาง รวมกำลังมาตีเมืองสุโขทัยได้จากโขนลำโพงจากนั้นขุนบางกลางหาวก็ได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นพ่อขุนศรีอินทราทิต กษัตริย์ครองเมืองสุโขทัยในฐานะที่เป็นปฐมวงศ์ของราชวงศ์พระร่วงพวกเขาเลือกเรื่องราวและเหตุการณ์บางตอนจากจารึกสุโขทัย มาตีความให้เข้ากับแนวคิดของพวกเขาเพื่อส่งเสริมความเชื่อที่ว่าคนไทยเพิ่งจะเข้ามาในดินแดนของประเทศไทยและขอมเคยเป็นใหญ่อยู่ในดินแดนแห่งนี้แต่ในความเป็นจริงแล้วในหลักศิลาจารึกสุโขทัยหลักที่สองจะพบว่าเมืองสุโขทัยนั้นมีกษัตริย์ที่เป็นคนไทยทรงพระนามว่าขุนศรีนาวนำถุมปกครองอยู่ก่อนแล้วเมื่อสิ้นพระชนลงจึงได้มีบุคคลที่เรียกว่าขอมสบาดโขนลำโพงเข้ามายึดครองเมืองไว้และในศิลาจารึกได้ระบุว่าอันขุนผาเมืองนี้ซึ่งเป็นพระโอรสของขุนศรีนาวนำถุม ยังมีตำแหน่งเป็นราชบุตรเขยของผีฟ้าเจ้าเมืองศรีโสธรปุระซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์ของขอมซึ่งนั่นเป็นการยืนยันความสัมพันธ์ระหว่างสุโขทัยกับเมืองพระนครของขอมนั้นเป็นเรื่องของการเกี่ยวดองเป็นเครือญาติที่เกิดจากการแต่งงานไม่ใช่เรื่องที่เมืองสุโขทัยกลายเป็นเมืองขึ้นจนกษัตริย์ขอมต้องส่งข้าหลวงมาดูแล ในขณะเดียวกันนักปราชญ์ชาวอินเดียศาสตราจารย์มาชุมดา กลับให้ความสนใจในพ่อขุนผาเมืองเมื่อพบว่ามีจดหมายเหตุของโจต้ากวานที่เข้าไปในเมืองพระนครเมื่อพุทธศักราช 1839 อันเป็นปีเดียวกับการสร้างเมืองเชียงใหม่จดหมายเหตุนั้นได้กล่าวว่าพระมหากษัตริย์ขอมที่ครองเมืองพระนครขณะนั้นทรงเป็นราชบุตรเขยของกษัตริย์พระองค์ก่อนเดิมมีตำแหน่งเป็นขุนพล แต่พระชายาขโมยพระขันทองคำจากพระราชบิดามาให้ท่านก็เลยจับรัชทายาทขังคุก แล้วปลด พระสัตสุระออกจากราชบัลลังก์ ศาสตราจารย์มาชุมด้าเชื่อว่ากษัตริย์ขอม องค์ที่ทำรัฐประหารนั้นคือพ่อขุนผาเมือง ซึ่งขึ้นเสวยราชในพระนามว่าสลินทรวรมัน และถ้าหากนำเรื่องราวของพ่อขุนผาเมืองจากศิลาจารึกสุโขทัยหลักที่สองมาเชื่อมโยงกับเรื่องราวในจดหมายเหตุโจต้ากวานดูมีเหตุและผลที่รองรับกัน และทำให้มองเห็นสถานภาพของเมืองสุโขทัยว่าไม่ได้สัมพันธ์กับขอมในลักษณะที่เป็นเมืองขึ้นแต่อย่างใด วัดเพชรพลีเดิมชื่อวัดพริพลีเป็นวัดที่ 9 สร้างขึ้นในเมืองไทย มีความสำคัญต่อประวัติยุคแรกของศาสนาพุทธในไทย จากจารึกลายสือไทย หรืออักขระไทยโบราณยุคแรกในกระเบื้องจาน และแผ่นหินทรายที่ขุดได้จากวัดพิพลี และคูบัวราชบุรี ท่านเจ้าคุณพระราชกวี หรือหลวงปู่อ่ำธรรมทัตโต เป็นเพียงท่านเดียวที่อ่านได้ แล้วเขียนไว้ในหนังสือที่มีชื่อว่า วัดเมืองพลิพลีเพชรบุรี โดยจารึกลายสือไทยโบราณ ได้ลำดับเหตุการณ์สำคัญเมื่อครั้งอดีตว่า เมื่อพุทธพรรษา 19 หมายถึงหลังจากที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว 19 ปี ก่อนปรินิพพาน 26 ปี บุญ หนุ่มไทยละวะ เป็นลูกชายคนโตของขุนกล่อม แม่ชื่อกุล แห่งเมืองสุนาปรันตะ พลิบพลี ซึ่งเป็นชื่อเมืองโบราณละแวกปานบุรีถึงเพชรบุรี เดินทางคุมกองเกวียนนำสินค้าไปขายถึงกรุงสาวัตถีอินเดีย พบชาวเมืองพากันมุ่งไปฟังเทศจากพระพุทธเจ้า จึงลองตามไปฟังด้วย เมื่อรู้สึกซาบซึ้งในธรรมบรรยายจึงทูลขอบวชกับพระพุทธองค์ ได้พระอานนท์เป็นอุปัชฌาย์ และพระอุบาลีเป็นสรณศิลป์ พระพุทธองค์ตรัสว่า เอหิภิกขุ จงเป็นภิกษุ ใช้ชื่อว่าพระปุณณเถระ นับเป็นภิกษุไทยรูปแรกและได้บวชโดยตรงกับพระพุทธองค์ พระปุณณเถระบวชเรียนอยู่3 ปี จึงทูลขอลากลับเมืองไทย ซึ่งสมัยนั้นใช้ชื่อว่าเมืองทองไทยละวะ หรือไทยละวะ เพื่อเผยแพร่พุทธศาสนาเมื่อพุทธพรรษา 21 เมื่อพุทธพรรษา 22 พระปุณณเถระอัญเชิญเสด็จพระพุทธเจ้ามาโปรดแสดงธรรมแก่ชาวไทยที่บ้านแม่กุลพลิบพลีและบริเวณอื่น เช่น บริเวณเขางู ราชบุรี เขาสัจจพันธคีรี สระบุรี ระหว่างวันขึ้น8ค่ำถึงขึ้น15ค่ำเดือนอ้าย เมื่อพุทธพรรษา 23 พระปุณณเถระนำพระเจ้าทัพไทยทอง ผู้ครองเมืองทองไทยละวะไปพบพระเจ้าพิมพิสารที่เมืองมคธ แล้วเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่เวฬุวันกรุงราชคฤห์พระเจ้าทัพไทยทองได้ฟังเทศน์อนุปุพพิกถาและธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ทรงเห็นธรรมเบื้องต้น พุทธพรรษา 24 พระเจ้าทัพไทยทองกลับไทย เปลี่ยนชื่อเมืองทองไทยละวะเป็นสุวรรณภูมิตามภาษามคธ ทรงรับพุทธศาสนาเป็นสถาบันศาสนาของสุวรรณภูมิ และเป็นของชนชาวไทยละวะ หรือไทยรั้ว ไทยละวะ หรือไทยละวะ เป็นชื่อเดิมของชนเผ่าไทยเดิม ลาวเดิม ทวา หรือทวาย หรือมอญเดิม สุวรรณภูมิเป็นที่รวมของชนเชื้อสายไทย มอญ ลาว ซึ่งภายหลังขุนฟ้าเมืองไทย เจ้าเมืองเถือมทอง หรือถมทอง หรือนครปฐมในปัจจุบัน ได้สร้างเมืองขึ้นใหม่ ระหว่างพ.ศ. 1112 ถึง 1122 ให้ชื่อเมืองไทยทวาลาว ซึ่งเป็นที่มาของชื่อทวาราวดี กระเบื้องจานที่ถูกค้นพบในหลายๆพื้นที่ เช่นคูบัว เพชรบุรี ศรีสัชนาลัย พิมาย ควนอิฐวัดนางกรา อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ส่วนที่จารึกไว้ในโบราณวัตถุ โบราณสถาน พระพุทธรูป ต่างก็เป็นพยานตามที่กระเบื้องจานได้กล่าวไว้ แต่ความทุ่มเททั้งชีวิต ของหลวงปู่อ่ำเพื่อจะบอกในสิ่งที่ท่านพบ และให้เก็บรักษาวัตถุพยานที่เป็นกระเบื้องจานไว้ เพื่อการศึกษาค้นคว้าต่อไป แต่ในเวลานั้นเอง ท่านกลับถูกต่อต้านจากผู้มีอำนาจในสังคม เพราะความไม่รู้ข้อเท็จจริง และหลงในลาภที่ต่างชาติก็ปลนเปลือเลี้ยงไว้ ในวันที่ 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2509 วิทยุกระจายเสียงในตอนเช้า ได้ให้ข่าวว่าสำนักนายกได้ประกาศแถลงเรื่องกระเบื้องจานที่คูบัวและเพชรบุรี เป็นฝีมือของคนบ้านคูบัวและบางขุนเทียนทำด้วยซีเมนต์ ซึ่งการให้ข่าวดังกล่าวเป็นการทำลายน้ำหนักความน่าเชื่อถือ ของหลวงปู่อ่ำให้เกิดขึ้นแก่สาธารณชน ทั้งที่มิสเตอร์เอ็มมาชิดะผู้ชำนาญแร่แห่งบริษัทอู่ทองไทย รับรองว่ากระเบื้องจานที่พบเป็นชุดหินทราย ซึ่งมีความพิเศษคือมีทองเม็ดบนอยู่ จากนั้นก็มีการข่มขู่ท่าน ว่าจะนำเรื่องของท่านขึ้นศาลเพราะทำประวัติศาสตร์ให้ปั่นป่วน โชคดีที่มีทนายชั้นนำ คอยให้คำแนะนำและช่วยเหลือหลวงปู่ไว้ ชาวต่างชาติ พยายามให้ชาวสุวรรณภูมิทั้งหมดเข้าใจคลาดเคลื่อนทำให้ดูถูกกันเอง ด้วยการแต่งเติมบิดเบือนประวัติศาสตร์ โดยที่คนเขียนไม่เคยศึกษาหรือเข้าใจวัฒนธรรมประเพณีของท้องถิ่น ไม่เข้าใจรากฐานความคิดของคนในภูมิภาคที่มาจากอิทธิพลของศาสนาพุทธด้วยกัน เมื่อไม่เข้าใจในศาสนา ก็ไม่มีทางจะเข้าถึงอดีตของคนชาวสุวรรณภูมิได้เลย เพราะทั้งหมดผูกพันกับพุทธศาสนามาตั้งแต่บรรพบุรุษเป็นเวลาเป็นหมื่นๆปีแล้ว ไม่ใช่เป็นพันปีอย่างที่เขียนไว้ในตำรา พวกชาวตะวันตกมีสมมติฐานและทฤษฎีเป็นไปตามหลักวิชาการมีมาตรฐาน แต่การมองว่าชนชาติอื่นต่ำกว่า และยังมีเป้าหมายผลประโยชน์ซ่อนเร้นแอบแฝง นอกจากจะไม่ถูกต้องโดยหลักการแล้ว ยังมีอคติแบบปุถุชนเคลือบปนอยู่ด้วย พระพุทธรูปไทยองค์แรกที่ถ้ำฤาษีเขางู อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี มีลายจารึกเห็นเป็นแถวอยู่ระหว่างพระบาททั้งคู่ ศาสตราจารย์ยอสเซเด กระทำไว้ในประชุมจารึกภาคที่2 อ่านว่า ปุณวระฤาษีศรีสมาธิ คุปตะ แปลว่าการบุญของฤาษีศรีสมาธิคุปตะ แล้วยกให้เป็นอักษรคลืนอินเดียใต้ แต่หลวงปู่อ่ำธรรมทัตโต ท่านบอกว่านี่มันตัวหนังสือไทยแท้ๆ โดยเฉพาะงองูนั้นฝรั่งอ่านไม่ออก หลวงปู่อ่านว่า ชื่อบุญวระฤาษีงูคิละ สมาธิคุปตะ แปลว่าชื่อบุญพระฤาษีคุ้มครองสมาธิณเขางู ซึ่งหลวงปู่อ่านคำแรกเพิ่มให้ด้วย ซึ่งเราจะสังเกตเห็นชอช้างสระอือออ่าง แต่ของฝรั่งไม่มีตรงนี้ และโดยเฉพาะงองูนั้นฝรั่งอ่านไม่ออกจึงเว้นที่จะอ่านและข้ามไป นอกจากนี้หลวงปู่ยังอ่านเพิ่มให้อีกหนึ่งบรรทัดที่อยู่ด้านล่าง ซึ่งอ่านว่าพุทธภาษา 44 หลวงปู่อธิบายว่าคำทั้งหมดนี้ปรากฏสามภาษา คำว่าชื่อ บุญ งู เป็นคำไทย คำว่าสมาธิเป็นภาษามคธและสันสกฤต ส่วนคำว่าวระ ฤาษีคิลุ คุปตะ เป็นภาษาสันสกฤต คำว่าสมาธิ พุทธภาษาเป็นภาษามคธ เมื่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานท่านได้เปิดเผยให้ทราบว่าหลวงปู่อ่ำเป็นใครและมีความสำคัญอย่างไรจึงได้มีพระคุณเจ้ารูปหนึ่งพร้อมคณะเดินทางไปกราบท่าน หลวงปู่ได้เมตตาเล่าเรื่องราวของท่านซึ่งในตอนแรกหลวงปู่ปฏิเสธที่จะเล่าเพราะเกรงว่าจะเป็นการอวดอุตริมนุสธรรมแต่เมื่อถูกลบเล้าท่านจึงใจอ่อนหลวงปู่เล่าเรื่องตั้งแต่ครั้งยังเรียนบาลีอยู่เมื่อท่านได้อ่านเรื่องช้างปาลิไลกะอุปถากพระพุทธเจ้าพอพระพุทธเจ้าจากไปก็อาลัยรักจนอกแตกตายพอหลวงปู่อ่านถึงตรงนี้ทีไรรู้สึกจับอกจับใจร้องไห้ทุกทีแต่ตอนนั้นหลวงปู่ยังไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรจนกระทั่งวันหนึ่งขณะนั่งดูตะวันตกดินสภาพจิตทรงฌานอัตโนมัติกายทิพย์หลุดออกจากร่างตรงไปเฝ้าสมเด็จพระศรีอริยเมตไตร สมเด็จพระศรีอริยเมตไตรตรัสเล่าให้ทราบว่าหลวงปู่คือช้างปาลิไลกะเคยปรารถนาพุทธภูมิมาพร้อมกันกับ องค์สมเด็จพระสิริมิตรสัมมาสัมพุทธเจ้าหลวงปู่เวียนตายเวียนเกิดมานับชาติไม่ถ้วนและชาติที่สำคัญก็คือเกิดมาเป็นผู้ประดิษฐ์อักษรไทยซึ่งหลวงปู่ยืนยันหนักแน่นว่าอักษรไทยมีมาก่อนสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช และคนไทยอยู่ในสุวรรณภูมินี้มาตั้งแต่ดั้งเดิมไม่ใช่อพยพมาจากภูเขาอันไตและชาตินี้ความจริงไม่ใช่วาระที่หลวงปู่จะมาเกิดเป็นช่วงเวลาของพระศรีอริยเมตไตรแต่ปรากฏว่ามีงานสำคัญคือต้องมารวบรวมประวัติการเกิดอักษรไทยท่านพระศรีอานเห็นว่าหลวงปู่เป็นคนต้นคิดเองจึงสมควรที่จะลงมาเกิดเพื่อทำงานนี้ให้เรียบร้อย หลวงปู่จึงต้องลัดคิวลงมาทำหน้าที่นี้ และบัดนี้หลวงปู่ได้รวบรวมประวัติหนังสือไทยและพระพุทธศาสนาในสุวรรณภูมิไว้เรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2530 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงรับหนังสือพุทธศาสตร์สุวรรณภูมิปกรณ์ นิพนธ์ของพระราชกวีซึ่งมีผู้นำมาทูลถวาย ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่ให้กำลังใจในการทำคลิปด้วยการมอบ Super Thanks ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนช่องด้วยการสมัครเป็นสมาชิก ขอบคุณที่กดไลค์และกดแชร์แบ่งปันเป็นธรรมทาน ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและกดกระดิ่ง ขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญทุกท่าน สวัสดีครับ